สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง คนรักไก่สวยงามทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สดใสสดชื่นสบายแจ่มใส มื้อนี้ผมจะพามาดู ไก่น้อย ไก่ยักษ์บาม่า ไก่มินิโคชินไก่แจ้ และ นกกระทาเผือก ผมจะพามาดูผมจะมาอัปเดตมื้อนี้เรามาอัปเดตไก่น้อยไก่นกกระทานกเผือกโอ้หลายพับหลายอย่างเดี๋ยว แชะโอ้ย ขออนุญาตเปิดไฟเมื่อกี้ไล่หมา
แช่ แปลว่าอะไรวะ
ครับเปิดแล้ว มาดู นี่ครับมันกองออกยอกอยู่ตรงนี้ครับ มันกองรวมกันโอ้ หลายโอ้โห ไม่รู้ว่าไก่อะไรเป็นไก่อะไรเลือกเอานะครับ ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายแต่ให้ดูเฉย
<laughs> แล้วให้เลือกทำไมคะ
ๆเลือกดูว่าจะดูสีไหน
อ๋อ
อันนี้ครับ
อันนั้นไก่อะไรเหมือนไก่บ้านเลยดำๆ
นี่ครับ บาม่าครับบาม่า มอ ไม่รู้ครับ อันนี้ก็บาม่านะครับบาม่า อันนี้ก็บาม่าครับบาม่าไอตัวใหญ่ๆนี้บาม่าไอตัวเล็กๆนี่ ตัวเล็กๆนี่พม่าครับ โอ้มินิโคชินลืมไปขอโทษที บาม่ามีอยู่10ตัว ตายไป2ตัวแล้วเหลืออยู่8ตัว แต่มันไปกองอยู่มุมนู่นโอ้ยออกมานะลูก พ่อจะถ่ายคลิป อย่าฟ้าวเขาไปกองกันหลาย โอ้ยพ่อก็มือสั้นเนาะ
ฟ้าวฟ้าวแปลว่าอะไร
ฟ้าวไปว่ารีบครับผม ลูกอย่า แชะโอ้ย ขอโทษนะครับไล่หมา หมาน้อยผมมันหลายตัวมันกัดกัน
มันก็รู้จักความนะแชะคำเดียว
เอามินิโคชินของผมทำไมเหลือ3ตัวครับไม่ใช่หมาน้อยผมกินเหลือ5ตัวเหมือนเดิม ขอโทษ ขอโทษคุณหมา นี่นะครับหัวอาหารก็จะเป็นหัวอาหารไก่น้อย 21% ไก่น้อยแรกเกิดต้องกินหัวอาหาร 21% นะครับกินหัวอาหาร 22% ไม่ได้เพราะว่ามันเกิน 21 ถ้ากิน 10ก็กิน 20 ก็ไม่ได้เพราะว่ามันน้อยกว่า 21 มันต้องกิน 21 กิน 21 ครึ่งก็ไม่ได้ครับผมมันเกินไปครึ่งหนึ่งต้อง 21อย่างเดียว
วันนั้นแหละนกใช่ไหมอะนก
ตัวไหนครับนก
<laughs> ก็บอกให้มาดูนก
นกอยู่อีกกรงหนึ่งครับ
อ๋อ
ผมพามาดูนกครับผม โอ้ แมวเป้า ใครมีจิตศรัทธาก็โอนตังค์มาให้ผมซื้อหัวอาหารแมวนะครับหัวอาหารแมวผมหมดผมยังไม่ได้ไปซื้อเลย มาดูครับ แจ๊ะเว้ย ขอโทษครับไล่หมาครับ หมามันกัดกันมัน นี่นะครับ เอาไหนนก นี่นะครับเดินผ่าน ไปลิบๆเมื่อกี้อันนี้นกกระทาเผือกนะครับ นี่ที่เดินออกมานี่ก็คือไก่แจ้นะครับไก่แจ้ ไก่แจ้นะครับไก่แจ้ใหม่สด
ไม่ใช่
ไก่แจ้นะครับไก่แจ้
ไก่แจ้มีกี่ตัว
ไก่แจ้มี4ตัวครับ
อยู่ใส่
1
สองตัว
ไก่แจ้มี3ตัวนะครับ
เอากล้องไปใกล้ๆไม่ได้ตี
ไก่แจ้มี3ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ไก่แจ้มี3ตัวนะครับ นกกระทาเผือกมี4ตัว นกกระทาเผือกออกมา14ตัวเลี้ยงรอดอยู่4ตัว เพราะว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ก่อนผมก็เลี้ยงอยู่ ทีนี้ หมาข้างบ้านมากัดไก่นกกระทาเผือกผมตายหมด เอาครับถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวปิดข้อก่อน กัดกันอยู่เชื่อมาเลย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะครับเดี๋ยวมันเปลืองไฟ ช่วงนี้มันรัฐบาลยังจัดตั้งไม่ได้มันก็ค่าไฟจะแพงหน่อย คลิปนี้ ไม่มีอีหยังมากครับไม่มีอะไรมากไม่มีอีหยังมากก็อะไรมากอะไรครับ วันนี้เรามา ดูลูกไก่ ลูกไก่ผมมีหลายชุดนะครับมี1 2 3 4ชุด ผมมีอยู่4ชุดชุด5ชุด5ชุด6ยังไม่ออก เพราะตอนนี้ชุด5ชุด6กำลังรอฟักอยู่ไปดูไหมครับ ไม่ต้องไปหรอกครับผมอาย มันน้อยแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวชุดหน้าเดี๋ยวผมพาไปดู แซะมันอีกแล้วมาแล้วครับผม หมาผมมี3ตัวมันกัดกันดีดี มีกาแฟแพนดี้ไอ้ดำ หรือว่าชาโค หรือว่าที่เรียกชื่อหนึ่งว่าไอ้หม
โอีกาสหน้า
โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชาวคนรักไก่แจ้ไก่ชนไก่ต่อไก่ตั้งไปดู พ่อแม่พันธุ์แต่ละสีแต่ละสายพันธุ์ EP หน้าอย่าลืมนะครับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ้านชวกรไก่แจ้และบ้านชวกรฟาร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ้านชวกรคลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตอย่าลืมติดตามผมไว้นะครับคลิปนี้ผมไปก่อนครับบ๊ายบาย